บางคนเลี้ยงไซบีเรียนเพราะเห็นในโซเชียลค่ะว่าน้องน่ารัก แต่ในชีวิตจริงมันไม่เหมือนในคลิปหรอกนะ เจอมาหลายเคสมากๆค่ะ ได้ไซบีเรียนมาด้วยความเห่อ บางทีได้มาด้วยเพราะว่าแฟชั่น เพราะว่าเห็นว่าน้องน่ารักใครๆก็เลี้ยงกัน แต่ว่าตัวเองยังไม่มีความพร้อม ที่บ้านพอเลี้ยงสักพักขนเริ่มร่วงก็เริ่มหงุดหงิดไม่พอใจ พอไซบีเรียนไม่เชื่อฟังก็เริ่มคิดว่าหมามันดื้อคุมไม่ได้ แต่ความเป็นจริงก็คือมันไม่ใช่ไซค่ะที่มีปัญหา แต่มันคือคนเลี้ยงที่ยังไม่พร้อมนั่นเองค่ะ ไซบีเรียนเป็นหมาที่อยู่กับอากาศธรรมชาติได้นะคะ เขารักอิสระไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา เขาต้องการเจ้าของที่เข้าใจเขาจริง ๆ มากกว่าค่ะ ส่วนเรื่องขนร่วง ใช่มันร่วงค่ะไม่เถียง เพราะว่ามันร่วงตามช่วงอายุของเขาค่ะ ไซบีเรียนเนี่ยจะผลัดขนอยู่ประมาณ 1 ครั้งถึง 2 ครั้งต่อปีค่ะ แต่ขนไซบีเรียนนะคะ ไม่ได้ทำให้บ้านพังหรอกค่ะ สิ่งที่พังคือความตั้งใจของคนบางคนที่หายไปหลังจากหมาเริ่มโตขึ้นแค่ไม่กี่เดือนค่ะ และสุดท้ายคนที่รับผิดชอบคือคุณไม่ใช่ไซบีเรียนค่ะ หมามันไม่ได้เลือกเจ้าของนะคะ เราต่างหากที่ต้องเลือกว่าเราพร้อมที่จะเป็นโลกทั้งใบของเขาหรือเปล่า คุณล่ะคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพร้อมเลี้ยงไซบีเรียนจริงๆไหมหรือแค่พร้อมตอนถ่ายรูปลงโซเชียลเท่านั้นคะ และถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้ว เราก็พร้อมตอบโจทย์ให้แก่คุณค่ะ ใครคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ